สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับช่องละครไทย channel นะครับ กับโหนกระแสหนังนะครับ กับหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งนะครับ ก็หลวงพี่แจ๊สนะฮะดำเนินการมาทั้งหมดสามภาคแล้วนะครับ ก็ย้ำคำเดิมนะครับว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เข้าโรงหนังมาหลายปีแล้ว ปกติผมจะดูหนังก็ดูผ่านสตรีมมิ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าทำไมมารีวิวช้า เพราะบางคนเนี่ย ไปดูหนังในโรงมาแล้วก็มารีวิวเลย แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าโรงหนังครับ ไม่ค่อยได้เข้าโรงหนังเท่าไหร่ ก็เลย ผ่านสตรีมมิ่งแล้วก็เอามารีวิวที่หลัง ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ทุกๆการรีวิวนะครับ เป็นความ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความคิดของผมเองนะ ไม่ได้ลอกใครมานะครับ เราจะมาพูดถึงหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊สกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ ว่าหลวงพี่แจ๊สนะครับดำเนินมาทั้งหมดสามภาคแล้ว สองภาคที่ผ่านมานะครับ จะอยู่ในคาบของพระสงฆ์นะครับ ถ้าเป็นส่วนใหญ่อันนั้น ผมจะไม่ได้ไปพูดถึงตรงนั้นนะ เพราะว่าสองภาคที่แล้วเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาภาคสาม นะครับ หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งเนี่ย มันเป็นอยู่ในช่วงระหว่างที่หลวงพี่แจ๊สต้องสึกออกมานะครับ เพื่อ เอ่อมาดูการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะครับ ว่าสังคมยุคปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไง นะครับ อันนี้เป็นการตอบโจทย์ได้ดีนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆในหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือ การตีแผ่สังคมของพระสงฆ์ นะครับ ว่าพระสงฆ์สมัยเนี้ย มันเป็นยังไง ถ้าจะพูดกันตามตรงนะครับ ถ้าจะพูดกันตามตรงก็คือหนังเรื่องเนี้ยสะท้อน แง่มุมของพระ อ่ะ พูดตรงๆนะครับ ถ้าพระดีก็ดีไป นะครับ ถ้าพระ ถ้าพระทำดีทำชั่ว <coughs> ขออภัยครับ ถ้าพระทำดีทำชั่ว ก็ถือว่า เป็นวิบากกรรมอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เนื้อเรื่องของหนังเนี่ยนะครับ มันสอดแทรกถามว่ามีอิงธรรมะไหม หนังเรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงอิงธรรมะสักเท่าไหร่นะครับ มันจะไปเน้นฮาเบาสมองซะมากกว่านะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่านักแสดงของหนังเรื่องนี้เป็นตัวเองทุกคน เอายกตัวอย่างป้ารัตนาก่อนดีกว่า ผมไม่แน่ใจว่าป้ารัตนาได้อ่านบทไหมหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่า คือ character ของของคุณป้ารัตนา เขาเป็นคนพูดคนเดียวอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่า แกได้ มีคนสอนให้แกอ่านบทหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ คือ ในความคิดของผมอ่ะ แกเล่นเป็นตัวเองได้ดีมากนะครับ อย่างคุณแจ๊ส คุณแจ๊สก็มีสไตล์การเล่นของเขาอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่า แจ๊สชวนชื่นเนี่ย แจ๊สหรือว่าแจ๊สสปุกนิกเนี่ยเขาก็เล่นหนังหรือว่าเล่นละครเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน ส่วนพี่นุ้ยเชิญยิ้ม พี่นุ้ยเนี่ย คือ อาจจะไม่ได้มาเติมสีสันมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่นุ้ยเนี่ยแกเป็นคนแบบร้ายๆนะในหนังเรื่องเนี้ย แกเป็นคนแบบนิ่งๆร้ายๆอาจจะไม่ได้เติมความสีสันมาก แล้วก็อีกอันนึงนะครับอีกคนนึงที่ อื้อหือ มาแป๊บเดียวนะมาแป๊บเดียวแต่ว่า กินใจอ่ะอาจารย์เบียร์เอออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็มานะครับอาจารย์เบียร์เนี่ย ผมไม่รู้ว่าแกได้อ่านบทหรือเปล่าอันนี้อันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันนะแกเล่นสดเลยเหมือนแกเล่นสดอ่ะด่าแจ๊สแบบสดๆเลยอ่ะแบบ อ่ะพูดง่ายๆนะครับคือ พี่พจน์อานนท์น่ะ หนังของพี่พจน์อานนท์น่ะทุกคน คือแกมีอะไรแกใส่มาหมดอะอะไรที่เป็นแบบ ในกระแสสังคมอะ เอามาใส่หมดเลย นะเดี๋ยวมาพูดถึงทีหลังแล้วกันนะ พูดถึงอาจารย์เบียร์ก่อนนะครับอาจารย์เบียร์เล่นดีมากอันนี้ผมชมเชยเลย สุดยอดนี่ นี่อาจารย์เบียร์ไม่เคยเล่นหนังนะฮะทุกคนเล่นแบบกินใจมาก ผมไม่รู้ว่าแกตามบทหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าแกเนี่ยพูดแบบ สะใจมากเหมือนแกไลฟ์สดอะนะครับแล้วก็อีกอันนึงคนนึงก็เป็นเอ่อ พี่บอลเชิญยิ้ม นะครับพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ย ก็ อันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่า ตลกคือตลกอยู่แล้วนะครับมีสไตล์ของตัวเองส่วนแจ้งภรรยาของคุณแจ๊สอันนี้ก็ มาเติมสีสันได้ดีนะอาจบทบทอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับก็ถือว่า ดำเนินเรื่องได้ดีนะ หนังเนื้อเรื่องเนี่ยก็ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะอาจจะไม่ได้ถึง ไม่ได้อิงธรรมะมาก นะครับมันจะเป็นหนังเบาสมองซะมากกว่านะฮะ เอออีกคนหนึ่งที่จะไม่พูดเลยคือทนายไพศาลด้วย อันนี้มาแบบเงียบๆเหมือนกันเป็นตัวบอสใหญ่เลยเป็นตัวร้ายเลย แล้วก็มุกไหนที่ชอบที่สุด จริงๆในหนังเรื่องเนี้ยเปิดเรื่องมาก็ฮาแล้วนะครับมันก็ขำแล้วตลกแล้วมันแบบว่าไม่ได้แบบ เฮ้ยยิ้มยิ้ม ค่อยๆมาค่อยๆหัวเราะไม่ใช่นะคือหัวเราะเลยเปิดเรื่องมาอ้าวฮาเลย ฮาเลยนะครับผมไม่รู้นะว่าคนดูคิดเหมือนผมไหมนะครับแต่สำหรับผมนะเปิดเรื่องมาโอ้โหใส่ไม่ยั้งเลยอ่ะมุกนี่ใส่ไม่ยั้งเลย ตลกมากนะครับขำไม่หยุด แต่ก็มีมุมดราม่าเล็กๆอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ อยากจะมาพูดนะครับคือ พี่พจน์อานนท์ นะครับพี่พจน์เนี่ย เป็นคนใส่ใจกับการละเอียดการทำหนังมากอะนะครับเพราะว่าหนังเรื่องเนี้ยไม่ว่าหนังของพี่พจน์อะแกจะใส่แบบ อ่ะถ้าจะพูดง่ายๆนะครับคือล้อล้อเรื่องสังคม มันมีข่าวหนึ่งอ่ะทุกคนน่าจะจำได้ใช่ไหมครับที่ว่า มีเอ่อแก๊ปคนหนึ่งไปส่งน้องคนหนึ่งถึงบ้าน แล้วมีแม่เนี่ยมาโวยวายว่าเป็นแก๊ปเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเนี่ย นั่นน่ะเป็นเป็นมุกคลาสสิกไม่ใช่มุกคลาสสิกดิมันเป็น เอ่อเป็นไวรัลไปแล้วอ่ะตอนนั้นน่ะนะครับก็สนุกดีนะหนังเรื่องนี้โดยรวมทั้งหมดนะครับหนังเรื่องนี้ผมให้ เก้าเต็มสิบแล้วกัน ผมขอหักมาคะแนนหนึ่งได้ไหม หักลงมาก็เพราะว่า เอ่อหนังเรื่องนี้ผมอยากให้มันอิงกับธรรมะมากขึ้นแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ได้อิงกับธรรมะแต่มันไปเน้นเกี่ยวกับหลวงพี่แจ๊สเนี่ย ต้องสึกออกมาเพื่อ ทำภารกิจหรือว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็น อ่ะความผิดที่ไม่ได้ก่อแล้วกันอ่ะประมาณนั้น เออเออเออผมลืมพูดถึงนักแสดงอีกสองท่าน นักแสดงอีกสองท่านคือหมอปลาหมอปลานี่ก็เป็นตัวเองเหมือนกันนะอืมแกจะแซะทุกเรื่องนะ แล้วก็ พี่สมปอง นะครับคือเล่นเป็นตัวเองได้ดีตอนที่พี่สมปองเป็นพระ character นั้นกลับมาเลยอ่ะผม คิดถึง พระมหาสมปองเลยตอนนั้นน่ะนะครับตอนที่เป็นพระเลยอ่ะ บทอาจก็อาจจะไม่ได้เท่เอ้ยจะไม่ได้เท่อะไรล่ะบทอาจจะไม่ได้เด่นนะครับแต่ก็ ทำให้เราคิดถึงนะทำให้เราคิดถึง อ่าพระมหาสมปองเหมือนกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับกับรีวิวนะ รีวิวหนังหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งวันนี้เป็นอะไรวันนี้ลิ้นพันกันตลอดเลยพูดติดติดขัดขัดตลอดนะก็ ขออภัยด้วยนะครับวันนี้อาจจะพูดติดติดขัดขัดนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ยุ่งๆกับภารกิจด้วยนะครับอาจจะเบลอๆนิดนึงนะช่วงนี้นะครับประมาณนี้นะก็ หลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งนะครับหาดูได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูที่โรงหนังนะครับ ดูได้ทาง Netflix นะครับก็ไปดูได้เลยนะครับทาง Netflix สนุกยังไงหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมมีหนังในใจอยู่ประมาณสองเรื่องและที่ได้ดูไปแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับฝากนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะลากันนะครับ ก็ ขอมาพูดอะไรเล็กน้อยนะฮะ แต่หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าทำไมช่วงนี้ผมทำคอนเทนต์ละครน้อยจัง หรือว่าไม่มีเลย ผมขอเรียกว่าเป็นนานๆทีดีกว่าครับทุกคน คอนเทนต์เกี่ยวกับละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก มันยากสำหรับผมอะ ถามว่ามันยากสำหรับผมยังไงใช่ไหม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ดูละครเลยครับ เพราะว่า ถ้าจะดูก็จะดูตามย้อนหลังหรือว่าให้เอ่อ หนังหรือว่าละครเนี่ยมันอวสานไปก่อนแล้วผมค่อยตามดู เพราะว่า ผมตามดูย้อนหลังไม่ทันจริงๆ เพราะว่า ผมไม่รู้เลยครับว่าหนังเรื่องนี้หรือว่าละครเรื่องนี้ on air วันไหนเวลาไหนนะครับ มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรีวิวหรือว่ามาแนะนำค่อนข้างยาก แต่อาจจะมีอัปเดตบ้าง อัปเดตข่าวเกี่ยวกับละครบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรครับ แต่อาจจะไม่ได้มารีวิวแบบกระชับเหมือนเหมือนตอนแรกๆอะนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะพูดติดติดขัดขัดๆนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ